นายไพบูลย์ ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยสจ.พิษ วิริยะอารีธรรม ประธานสภาอบจ.พิจิตร และทีมงานได้ร่วมกันลงพื้นที่ เพื่อรับฟังความต้องการของเกษตรกร ผู้ปลูกมะม่วงมะยงชิดของอำเภอสากเหล็ก ซึ่งเปลี่ยนพื้นที่จากเคยทำนาหันมาปลูกผลไม้บนพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ โดยในวันนี้ได้ลงพื้นที่ไปยังสวนทรัพย์ทวี ซึ่งเป็นของนางละเอียดประสบศิลป์อายุ 59 ปีอยู่หมู่ที่ 7 บ้านวังปราง ตำบลวังทับไทร อำเภอสากเหล็ก ซึ่งปลูกมะยงชิด 14 ไร่ มีจำนวน 450 ต้น โดยในส่วนของเกษตรกรเล่าว่ามะยงชิดในสวนของตนเองออกก่อนใคร จึงขายปลีกได้ราคา 250 บาทต่อกิโลกรัม มี 14-15 ผลต่อ 1 กิโลกรัม โดยเปิดขายทาง Facebook และส่งให้ผู้ที่มาซื้อถึงบ้าน นอกจากนี้ก็มีผู้ซื้อมาซื้อตรงหน้าสวนนำไปขายต่อที่กรุงเทพมหานครซึ่งจะได้ราคาแล้วแต่ตกลงกันตามปริมาณของออเดอร์ ซึ่งถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูการขาย ขายได้ราคาเป็นที่น่าพอใจ นางละเอียดเกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดบอกว่า เมื่อปีที่ผ่านมามะยงชิด 14 ไร่จำนวน 450 ต้น เก็บผลผลิตขายได้รวมเป็นเงินกว่า 1 ล้านบาทเศษ ซึ่งถือว่าดีกว่าทำนาหลายเท่า ในส่วนของนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกอบจ.พิจิตรกล่าวว่า เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนด้านการตลาดและการประชาสัมพันธ์ จึงร่วมกับกลุ่มเกษตรกรและสำนักงานเกษตรพิจิตร สำนักงานพัฒนาชุมชนพิจิตร สำนักงานพาณิชย์พิจิตร ในวันที่ 11-13 มีนาคม 2565 จะได้มีการจัดงานมหกรรมของดีเมืองพิจิตรขึ้น ที่บริเวณหน้าโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม เพื่อส่งเสริมการตลาดมะม่วงมะยงชิด ผลผลิตโอท็อปของเกษตรกร ให้ผู้บริโภคได้เลือกชม เลือกชิม เลือกช็อปกันอย่างจุใจ ในงานนี้สามารถใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งในการเลือกซื้อสินค้าต่างๆได้อีกด้วย
อันนี้176ประเทศค่ะ
1 2 3 4 5 6